ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย สวัสดีอามีอามีงาปรือ ฉันลูฟี่ เฮ้ย ไม่ใช่ ฉันลูยูน ฉันน่ะ ฉันน่ะ จะต้องตามหาวันพีชให้ได้ ไป ตามหาวันพีชกัน อันดับแรกฉันต้องไปตามหาผลปีศาจก่อน
โอ้ยผลปีศาจอยู่ไหน
ไปหาผลปีศาจก่อน โอ้เจอผลปีศาจหอมหัวใหญ่แล้ว ไปไปทำข้าวผัดผลปีศาจหอมหัวใหญ่กัน ไป ฉันต้องไปล่าหมูเพื่อที่จะนำมาทำข้าวผัด นั่นไงหมู ระดับฉันน่ะลูยูนไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการล่าหมูฉันน่ะใช้แค่หมัดเดียวก็สามารถโค่นหมูตัวนี้ได้แล้ว หมัดยางยืด ยาง ได้หมูมาแล้วไปทำข้าวผัดกัน หาคิล่าหมู วิชาหั่นหมูด้วยมือเปล่า หั่นหมูด้วยฝ่ามือเรียบร้อยแล้ว ผลปีศาจหอมหัวใหญ่ไม่สามารถหั่นด้วยวิธีธรรมดาได้มันต้องวิธีนี้เท่านั้น
จ้า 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 จ้า
ในที่สุดผลปีศาจหอมหัวใหญ่ก็ถูกจัดการลง จัดการผักชีจ้ะจัดการกระเทียมจ้ะ จัดการต้นหอมจ้ะจัดการมะเขือเทศจ้ะ จัดการคะน้าจ้ะ <laughs> ฉันน่ะ จัดการผักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วดูสิ <laughs> ไปตามหาวัตถุดิบต่อไปกันนั่นก็คือไข่ของกาลูไป
ไข่ไข่กาลูอยู่ไหนไข่ไข่กาลูอยู่ไหน
โอ้นั่นไง รังของกาลูฉันขอไข่ไปก่อนนะกาลู ได้ไข่มาแล้ว ไปทำข้าวผัดต่อฮาคิจุดไฟ ไปผัดข้าวกัน ขั้นตอนแรกผัดกระเทียมให้หอม ขั้นตอนที่สองผัดหมูให้สุก ใส่ไข่ของกาลูลงไป ตามด้วยผักใส่ลงไป ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาล ใส่ข้าวลงไปผัด และสุดท้ายต้นหอมผักชีใส่ลงไป ข้าวผัดพลังลูยูนเสร็จเรียบร้อยไปทานกัน อืมอร่อยเกินโอเค very good สวัสดีอามีอามีงาเปรอบ๊ายบาย